คนที่มาอยู่แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆใช่ปะเช่นแบบว่าอากาศรอบตัวอยู่ดีๆแม่งก็เย็นลงผิดปกติ
เย็นอ่า
เออ
อืม
คนที่มาเช่าอยู่เนี่ยก็รีบโทรหาเจ้าของบ้านด้วยความตกใจว่ากูเห็นผีกัปตันพบกับสัมภเวศิลป์กันอีกแล้วนะคะทุกคนอ่ะ
อ่าตาตามึง
ยังไงอาทิตย์นี้
ตามึง
ตากูเล่า
ขอบคุณ ครับผม
อะไรวะนะ
อะไรอ่ะ
เอาไหม
ขนมปัง
กินน้ำกินกินน้ำกินท่าอะไรเรียบร้อยมาฟังน้องพีเล่านะคะ
สปอน ครับ
อืมเอาวันนี้
อ่ะ
ลอง
เรา
เออเรื่องอะไร
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกมึงต้องรู้จักนั่นก็คือ Titanic
อืม
อืม
น่า
อืม
เรือ
สนใจน่าสนใจ
Titanic มันก็จะนึกถึงแจ็คกับโรสใช่ไหม
ถ้าถ้าให้กูเดาน่าจะเป็นศพคนเรือล่มปะที่ล่มตายติดอยู่ในเรือหรือเปล่าวะ
เออ เอออืม
รอ
ก็
จริงๆมีมากกว่านั้น
ก็ถ้านึกถึงเรื่องผีเกี่ยวกับ Titanic ก็น่าจะคนตายในเรือนั่นแหละ
เฮ้ยแค่
เออ
อืม
คนตายในเรือมันจะไปมีอะไรวะ
จำนวนคนอะไรเงี้ยนะ
เออ
เพราะมันเยอะคนเยอะ
เออคนเยอะอะ
ใช่
พอเลย
ใช่เป็นพัน
งั้นวันนี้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 จะมาเล่าถึงกัปตันเรือ Titanic
โอ
อืม้
แบบ
กัปตันเหรอ
เออตอนดู Titanic กูก็จะไม่ได้โฟกัสเรื่องกัปตันกันใช่ปะ
อืม
<laughs> หรือหรือโฟกัสกันวะ
ก็ ตอนดูก็เป็นเป็นคนเงียบๆขรึมๆเหมือนแบบคือลุกลุกเขาเป็นคนแก่ใช่ไหมเป็นคนแก่ที่
เออใช่
ถ้าถ้านึกตามความเป็นจริงคือเขาเขาน่าจะช่ำชองประมาณหนึ่ง
อืม
จากจากที่
เรือ
จากที่ดูมาคือเขาเหมือนเขาแบบจะใช้คำว่าอีโก้มันก็ไม่ไม่ไม่ผิดหรอกเนาะคือเหมือนมีความมั่นใจตัวเองจนจนประมาท
แกผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะค่ะอาบน้ำร้อนมาก่อน
เออ เออประมาณนั้นอะ
อือฮึ
อ่ะวันนี้จะมาเล่าเรื่องตาลุงกัปตัน Titanic ที่ว่ากันว่าเป็นกัปตันที่เก่งมากผ่านประสบการณ์มาเยอะมากค่าตัวแบบว่าสูงเป็นอันดับต้นๆเลย
อืม
อ่ะแต่ก็นั่นแหละอย่างที่มึงว่า
อุ้ย
<laughs>
นี่อะไรเนี่ย
ไฟตก
ตกทุกครั้งไม่ได้
จำตะแกตัวเองนี่
ตั้งแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ
หลอนไม่เอา
อะไร
กูตั้งแบบนี้เลยนะกูไม่มีที่วางอ่ะ
ไอ้แม็กจัดไฟห้องเลยเหรอวะ
หืม
ทำไมห้องเขียวๆน้ำเงิน
เปิดไอ้นี่ Color Loop
แล้วกูก็เปิดเหมือนกัน
เปิด Color Loop
เปิดทีนี้นะเราเรื่องผี
หนักกับเยี่ยเซนอีก
ก็นั่นแหละแต่ที่น่ากลัวของเรื่องนี้ก็คือวิญญาณที่ยังตามหลอกหลอน ผู้ที่เช่าบ้านต่อจากลุงเขา
เดี๋ยวนะก็
เออที่ทำให้
กัปตันเกี่ยวอะไรกับการเช่าบ้านวะ
ก็เออเขามีบ้านใช่ไหม พอเขาตายบ้านก็ถูกปล่อยเช่า
อ๋ออ๋อบ้านของเขาเอง
เออ yes
เออเออ
เออ
อืม
ก็ไม่มีใครสามารถอยู่บ้านตาลุงนี้ได้อะแต่ก่อนนั้นก็จะมาเกริ่นเรื่องของลุงนี้ก่อนนะฮะ
อ่ะ
อืม
ชื่ออะไรเหรอ
กัปตันคนนี้ชื่อกัปตันเอ็ดเวิร์ดสมิธนะคะชื่อเกิดในปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ แล้วก็คือ he เนี่ยเริ่มการเรียนรู้การเดินเรือตั้งแต่อายุ สิบสาม ตอน สิบสาม
โอ้โห
โอ้สร้าง
วะ
สิบสาม
คือ ขายวิญญาณให้กับการขับเรือ
สิบสามเดือนถูกไหม
เออ ตั้งแต่สิบสาม
อืม
แล้วก็ได้มาเป็นกัปตันตอนอายุ สามสิบ เออซึ่งนางก็ตัวจริงของวงการแหละ
เออ
เออ
อืม
จน
ประสบ
บริษัท White Star Line ที่เป็นเจ้าของเรือ Titanic เนี่ย ดึงตัวนางเข้ามาทำงาน แต่ก่อนที่นางอ่ะจะมาเดินเรือ Titanic เนี่ย ก็ อายุก็ปาเข้าไป หกสิบสอง ปีแล้ว ก็คือเกษียณ
เออเออเออ
เออ แต่
เขาเขา น่าจะเป็นลำสุดท้ายปะที่เขาแบบ
แย่ ใช่ใช่ใช่
เออเออ
เพราะเป็นลำสุดท้ายอ่ะ นางก็เลยจะสร้างตำนานบทใหม่ อืม
อ่า
เออให้กับเรือที่ไม่มีวันจม
ที่
ใช่
เออ
<laughs> ก็คือนางจะสร้างสถิติด้วยการเดินเรือเร็วที่สุดในโลก ไปถึงนิวยอร์กก่อนกำหนด
<laughs> ฮาว
<laughs>
เออเออ
ใช่ แต่ในขณะที่มีคำเตือนนะว่า มีภูเขาน้ำแข็ง เออ แต่เขาก็ไม่สนใจเลย เขาก็ต้องการจะตามหาความฝันต่อไป จะต้องทำลายสถิติต่อไป
เออ
อืม สุดท้าย ยังไงฮะ เรือก็จม ถูกไหม
เออถ้าตามเนื้อเรื่องก็จม
อืม
เพราะความประมาทเออ
ใช่ชนกับภูเขาน้ำแข็งในวันที่ สิบสี่ เมษาย
เออ
น อืม แต่ก่อนจมเนี่ยเขาก็ได้สั่งเด็กผู้หญิงคนชราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยคนในเรือจนกระทั่งวาระสุดท้าย
เขาตายที่ไหนนะเราตายตอนที่เรือล่มเหรอ
มีภัย อ่ะภู ใช่ ตายตอนเรือล่ม
ถ้าตามหนังคือเขาไม่ได้หนีออกมาว่าเขายังอยู่ในห้อง
ใช
ห้องโถง่ เออแล้วก็อยู่คนเดียวอันนี้ถ้า
ใช่ๆอืม
คือเขาก็รับผิดชอบความผิดเขาแหละเนาะ
ตามหนังนะ เออเออ
เพราะกัปตันก็คือคนที่
เออ
เหมือน
นั่นแหละรับผิดชอบสูงที่สุด
เออ เออใช่เขารับผิดชอบ
อืม อ่ะ ทีนี้ เข้าถึง part ของเรื่องหลอน
เอออ่ะ
<laughs> ในเมืองหนึ่งที่สแตฟฟอร์ดเซอร์ อังกฤษ มีบ้านหลังหนึ่งที่ใครๆอ่ะก็เล่าว่าเป็นบ้านผีสิง เออ
อืม
คนที่เข้าไปอยู่เนี่ย ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันมีอะไรแปลกๆ แถมก็ไม่ใช่แค่ความรู้สึกคิดไปเองด้วยอ่ะ
อ่า
เออ ก็คือบ้านหลังเนี้ย ถูกสร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นบ้านเกิดของกัปตันนั่นเอง
อ่าฮะ
ว้าว
<laughs> ที่จากโลกนี้ไปนานมากแล้ว
มันเกิดเลย
เออ
<laughs> เจ้าของบ้านเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนมาหลายคน ซึ่งมีคนที่มาอยู่แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆใช่ปะ เช่นแบบว่าอากาศรอบตัวอยู่ดีๆแม่งก็เย็นลงผิดปกติ
เย็นอ่า
เออ
อืม
คนที่มาเช่าอยู่เนี่ยก็รีบโทรหาเจ้าของบ้านด้วยความตกใจว่ากูเห็นผีกัปตัน แล้วคนที่เคยอยู่อะอยู่ดีๆอะก็แบบมีน้ำอะเจิ่งนองเต็มพื้นทั้งทั้งที่ท่อก็ไม่ได้แตกหลังคาก็ไม่ได้รั่วแล้วน้ำเนี่ย
อืม
มันมาได้ไงวะเออ
อ๋อเห็นเห็นผีคล้ายๆคนใส่ชุดกัปตันแต่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นกัปตันเรือ
ใช่
Titanic ใช่ไหม
อืมอืม
อ่า
อืมอืมอืม
อ่ะแล้วก็เขาก็ว่ากันว่ากัปตันเนี่ยเขากลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็ทิ้งหลักฐานให้คนเห็นอืมมีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่มาอยู่ก็อยู่ไม่ได้จนต้องขายบ้านทิ้งอืม
อ่า เออเออ
อืม ก็หลังครอบครัวใช่ไหม
ใช่ จากนั้นไม่นานมานี้ก็เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะก็มีการเปิดประมูลแล้วก็ปิดที่เรียบร้อยแล้วด้วยราคามากกว่าห้าแสนล้านบาทก็คือเป็นกระจกของใช้ส่วนตัวของกัปตันที่เชื่อกันว่ากัปตันเนี่ยจะปรากฏอยู่ในกระจกทุกวันครบรอบของการจม Titanic
เช
อ๋อี่อันนี้
ย
อืม
คือ
เอามุมจบใช่ไหม
อันนี้เหรอไม่ไม่ใช่ประมูลบ้านใช่ไหมประมูล
ประมูลของใช้ส่วนตัวของกัปตัน
โอ้โห
อ่าฮะ
แค่ของใช้
อืม
เป็นกรอบรูปเหรอ
ใช่กรอบรูปเป็นกระจกหรือไม่รูปต่าง
ตัวของเขาแบบออกมาเป็นตัวตัวไหมหรือว่าแค่แบบว่า
กูก็ไม่รู้อะแต่เขาก็เห็นลักษณะเป็นเป็นกัปตันนะแล้วแล้วบ้านนี้ก็เป็นบ้านเก่ากัปตันอะมันก็พอจะแกะเชื่อมโยงได้อยู่ใช่ปะว่าแบบเป็นวิญญาณของกัปตันอะ
ก็คือคนที่มาเช่าอยู่ไม่ได้บอกว่าเป็นบ้านของกัปตันเรือ
เออ
Titanic อ่ะแต่เขาเห็นคนลักษณะที่เป็นกัปตันถูกไหม
เออ
เออ
แล้วเขากัปตันแบบตัวเปียกๆพื้นเปียกๆมาอยู่ในบ้านเขา
ใช่ ใช
อืมเอ่อเออเออ
ซึ่งคนที่ขายคนที่ปล่อยเช่ามันก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้เชี่ย
ใช่ใช่
รู้อยู่แก่ใจกัปตันอ่ะนึกออกใช่ไหม
เออ
เออ
เขา
เออ
เออ
คงไม่บอกบ้านมันผ่านประวัติอะไรมาในความเป็นจริงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นบ้านคนมีชื่อเสียงขนาดเนี้ยน่าจะรู้ป่าวะแบบ
ก็
ก็อาจ
กูว่ากูว่าเขาอ่ะอาจจะรู้แต่ยังไงอ่ะนี่มันเป็นกับบ้านของกัปตันเรือ Titanic ด้วย
เออใช่กูว่าน่าน่าจะรู้
เออ คือแบบเฮ้ยเราได้อยู่บ้านต่อจากกัปตันอะไรอย่างเงี้ย
คือ กูว่ามองมองมุมวิทยาศาสตร์นะ สมมุติว่าบ้านเนี้ยแม่งเป็นบ้านของกัปตันที่แม่งมีชื่อเสียงใช่ไหมนั่นแสดงว่าคนที่เช่าเช่าต่อก็น่าจะรู้อยู่แล้วถูกไหม
อืม
สมมุติว่าพอเขารู้รู้
อืมอืม
story background บ้านอยู่แล้วอะมันเหมือนจิตมนุษย์เราแม่งปรุงแต่งได้นะเว้ยแบบว่าเฮ้ยบ้านเนี้ยแม่งแม่งเคยมีประวัติว่าอะไรเงี้ย
อืม
และการที่เห็นเห็นอะไรแบบเป็นชุดกัปตันนั่นคือในหัวมัน
ใช่ใช่
generate อยู่แล้วว่าเอ้ยกูจะเจออะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย สุดท้ายแม่ง
บ้านกัปตันก็ต้องอะไร
เออ แต่
อัน
อย่างเงี้ยป่ะ
มันก็มีเหตุการณ์น้ำเจิ่งนองพื้นก็ไม่แตกหลังคาก็ไม่รั่ว
เอออะไรเงี้ยมันก็
ท่อท่อไม่แตก
ก็อาจจะเป็น
เออบางทีแม่งอาจจะอุบิเหตุแล้วมันก็ match กันพอดีอันนี้มองในมุมวิทยาศาสตร์นะ
เออ
มันก็มีความเกี่ยวเกี่ยวข้องได้
คือมันมีความเชื่อฝังในหัวอยู่แล้วอะ
เออ
บ้านกัปตันบ้านกัปตันบ้านกัปตัน
แล้วเท่าเท่าที่กูอ่านมาเหมือนไอ้เขาบอกว่า
อืม
scene scene สุดท้ายในหนังที่กัปตันที่ฉายมันมันจะเหมือนกูจำไม่ได้ว่ามันเป็นภาพกัปตันข้างหลังหรือเปล่า
อืม
แล้วแบบเหมือนเขายืนอยู่ในห้องนั้นอะนั่นนั่นก็คือ คนสุดท้ายที่เห็นกัปตันจริงๆอะก็คือมุมนั้นเนี่ยมุมเดียวกับกล้อง ในหนังอะ
อ่า
จริงเหรอ
เออคือมุม
มุมในหนัง
เออคือมุมในหนังกับมุมคนสุดท้ายที่เห็นกัปตันจริงๆอะก็คือมุมเดียวกันอะคือมองเห็นกัปตันจากด้านหลังอยู่ในห้องนั้นคนเดียวแล้วก็ยืนนิ่งๆมองดูนาฬิกาอะไรสักอย่าง
เออ
เออแล้วก็แบบไม่ได้กระวนกระวายที่จะหนีอะไรเงี้ยคือแบบ พีชีพ
ก็ ยอมตาย
เออยอมตายเพราะความผิดพลาดของตัวเองอะไรเงี้ย
ประมาทเอง
เออก็หลอนดี ว่ามันก็แอบเศร้านะมันก็ไม่ได้ น่ากลัวขนาดนั้นแต่ว่า
กัปตันมาเยี่ยมบ้านไหม
กูว่าถ้า Titanic แบบมันเป็น side story Titanic ได้นะเว้ย แบบเป็น
ใช่ ๆ
อืม
ของกัปตันอะว่าว่าเขาผ่านอะไรมาแล้วก็มาจบที่
กัปตัน
Titanic
อืมอืม
อะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนั้นเนาะ
ก็ สัมภเวศิลป์วันนี้
เออก็
ก็
ไม่ได้หลอนเท่าไหร่แต่แอบ แอบมีความเศร้ามีความอะไรนิดนึง
ถึงกัปตัน <chuckles>
เออกัปตัน
หนึ่งอืม
ว่าคิว week หน้าเป็นใครไอแม็กด้วย
ก็ เป็น ไอแม็กก่อนก็ได้
ครับใช่
อ่ะเป่ายิงฉุบกันสองคนไหมล่ะ <chuckles>
เออ เฮ้ยแม็กแม็กมีเรื่องแล้วแม็กเตรียมเรื่องแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เคเดี๋ยว
ทำไมหน้าตึงจังวะฮะ
อยาก spoil อยาก spoil
พอเตรียมเรื่องแล้วหน้าตึงเลยเหรอ <chuckles>
หน้าตัวเองหน้าตัวเอง
เตรียมมานานแล้วมันอยู่ในหัวแล้ว
เอ้ยเยดโด อยู่ในหัวว่ะ
อวย
แล้วเดี๋ยวรอติดตามเรื่องแม็กในอาทิตย์หน้าเนาะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ล้อเล่นๆ ครับ ใช่ ๆ
อ่าประมาณนี้
ฝากฝากสวัสดีทุกคนที่เข้ามาจากทาง TikTok เลยนะครับผมก็จะทยอยลง
อ่า
เรื่อยๆแล้วกันเป็นไฮลงไฮไลท์เนาะก็ตาม
อา
เออเป็นไฮไลท์
เพจใหม่ ติด ของสัมภเวสินด้วยกดไลค์กดแชร์
อ่าปิดปิดปิดแบบเป็นทางการ
ก็ทุกคนฟังเรื่องเล่าในวันนี้ก็อย่าลืมกด
มา
subscribe กับช่องใหม่เราด้วยนะคะ ซึ่ง search ใน YouTube ได้เลยสัมภเวศิลป์แล้วก็ยังไงต่อเน็ตต้องกดกอง ไม่งั้นจะไม่เจอ
เป็นช่องแยกเลยใช่เปล่า?
ใช่เป็นช่องแยก
เออห้องแยกแล้วห้องแยกแล้ว
อ๋อ โอ
แล้ว
อืม
เค
แล้ว
ตอนนี้ก็สองร้อยกว่า
ว่าไง
sub
เออขอให้ซับว่าเดินอย่างมั่นคง
เออ
เออ
ยอด
ถือว่าฐานเราแน่นแล้ว
เจอกัน
เจอกัน
ครับ
บ๊ายบาย
ในวีคหน้ากับเรื่องเล่าของน้องแม็กนะฮะ
จัดไป
<chuckles>